สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันในวันนี้นะคะ เรากำลังจะดำดิ่งสู่โลกอันน่าทึ่งของพันธุศาสตร์กันค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องยีนเด่นยีนด้อยแบบที่เราเคยเรียนกันนะคะ จากข้อมูลที่เราได้ดูดูกันมาเนี่ยมันชี้ว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่า อะไรทำให้การส่งต่อลักษณะจากรุ่นสู่รุ่นมันซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจได้ขนาดนี้
ครับ เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ย กลไกพันธุกรรมมันละเอียดอ่อนกว่าอัตราส่วนง่ายๆ ของเมนเดลมาก ๆ เลย การเข้าใจความซับซ้อนเหล่านี้จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม ความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็ที่มาของโรคทางพันธุกรรมต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นด้วยครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยนะคะ เป้าหมายวันนี้คือไขความลับกลไกเหล่านี้ให้กระจ่างทำให้เรื่องซับซ้อนซ้อนเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นกันค่ะ ขอเริ่มทบทวนพื้นฐานที่เราอาจจะคุ้นเคยกันก่อนนะคะ คือหลักการของเมนเดล อย่างการถ่ายทอดลักษณะแบบง่าย ๆ ที่ยีนตำแหน่งเดียวควบคุม เช่น พวกสีดอกถั่วลันเตาที่มักจะให้ผลลัพธ์อัตราส่วนฟีโนไทป์3ต่อ1ในรุ่นลูก ใช่ไหมคะ
ครับผม ทีนี้เรามาดูเบื้องหลังแนวคิดเรื่องการข่มหรือ dominance เนี่ยในระดับโมเลกุลกันสักหน่อยนะครับ โดยปกติแล้วเราจะมีอลีลปกติที่เรียกว่า wild type ซึ่งมันสร้างโปรตีนที่ทำงานได้ตามปกติ กับอลีลที่อาจจะเกิดการกลายพันธุ์หรือ mutant allele ซึ่งบางทีก็สร้างโปรตีนที่ทำงานไม่ได้ หรืออาจจะทำงานได้น้อยลงที่เรียกว่า loss of function นะครับ
แล้วมันเชื่อมโยงกับลักษณะเด่น ลักษณะด้อยยังไงคะ
ส่วนใหญ่แล้วนะครับอัลลีลเด่นหรือ dominant เนี่ยแค่มีอยู่ชุดเดียว ก็คืออัลลีลเดียวจากพ่อหรือแม่ ก็พอจะแสดงลักษณะนั้นออกมาได้ เพราะว่ามันยังสร้างโปรตีนที่ทำงานได้เพียงพอ ซึ่งมันเกี่ยวกับแนวคิดที่เรียกว่า haplosufficient นะครับ ที่ว่าแค่ครึ่งเดียวก็พอแล้ว ส่วนอัลลีลด้อยหรือ recessive ต้องมีครบ 2 ชุดเลย คือได้มาจากทั้งพ่อและแม่ ถึงจะแสดงลักษณะนั้นออกมา เพราะมันมักจะเกี่ยวกับการที่โปรตีนตัวนั้นมันใช้การไม่ได้ไปเลย หรือทำงานได้น้อยมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนตัวอย่างสีดอกไม้ที่เคยเรียนกัน ถ้าเป็น PP ที่เป็นเด่นคู่ ก็ได้โปรตีนสร้างสีเต็มร้อย ดอกก็จะสีม่วงเข้ม แต่ถ้าเป็น PP คือมีเด่นตัว ด้อยตัว ได้โปรตีนแค่ 50%แต่พอ 50%มันเพียงพอ หรือ haplosufficient ที่คุณพูดถึง ดอกก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ อันนี้ก็แสดงว่า P เป็นเด่น
ครับผม
แต่ถ้าเป็น PP คือด้อยคู่ ไม่ได้โปรตีนเลย ดอกเลยเป็นสีขาว แสดงว่า P เป็นด้อย แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ชัดเจนมาก
โอเคค่ะ ตรงนี้เริ่มเห็นภาพชัดขึ้น แต่ว่าความซับซ้อนมันยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมคะ มีเรื่องการข่มไม่สมบูรณ์หรือ incomplete dominance ด้วย อันนี้มันต่างจากเดิมยังไงคะ
ต่างกันชัดเจนเลยครับ การข่มไม่สมบูรณ์เนี่ยคือภาวะที่ลูกผสม หรือ heterozygous นะครับ จะแสดงลักษณะที่อยู่กึ่งกลางระหว่างพ่อแม่พันธุ์แท้ทั้งสองแบบ ไม่เหมือนการข่มสมบูรณ์ที่ลูกผสมจะหน้าตาเหมือนพ่อหรือแม่ที่เป็นลักษณะเด่นไปเลย
อืมอืมมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีครับ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ ดอกบานเย็น หรือดอกลิ้นมังกรบางทีก็เรียกกัน ถ้าเราเอาต้นดอกสีแดง สมมุติจีโนไทป์เป็น CRCR ผสมกับต้นดอกสีขาว CWCW ลูกที่ได้หรือรุ่น F1 เนี่ย จะมีดอกสีชมพูทั้งหมดเลยครับ เป็น CRCW ซึ่งสีชมพูก็อยู่กึ่งกลางระหว่างแดงกับขาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราเอา F1 สีชมพูเนี่ยผสมกันเอง ในรุ่นหลานหรือ F2 เราจะได้อัตราส่วนแดงชมพูขาวเป็น 1 ต่อ 2 ต่อ 1 ชัดเจนเลยครับ
อ๋อ แสดงว่าในระดับโมเลกุลมันเหมือนกับการแบ่งแบ่งกันสร้างลักษณะเหรอคะ ไม่ได้มีใครชนะขาด
คล้ายๆอย่างนั้นครับ คือ allele CR เนี่ยสร้างเม็ดสีแดง ส่วน CW ไม่สร้าง พอมาอยู่ด้วยกันเป็น CR CW ปริมาณสีแดงมันก็น้อยลงกว่าตอนเป็น CR CR ไงครับ มันเลยเห็นเป็นสีชมพู ไม่แดงเข้มเท่าเดิม
น่าสนใจค่ะ แล้วในคนมีแบบนี้ไหมคะ
ในคนก็มีครับ อย่างโรคไขมันในเลือดสูง ชนิด FH หรือ Familial Hypercholesterolemia คนปกติสมมุติเป็น HH จะมีระดับ LDL ปกติ คนที่เป็นพาหะหรือ heterozygous HH จะมีระดับไขมันสูงปานกลาง เพราะว่ามีตัวรับ LDL ทำงานได้แค่ครึ่งเดียว ส่วนคนที่เป็นโรคเต็มตัวคือ HH จะมีไขมันในเลือดสูงมาก เสี่ยงต่อโรคหัวใจตั้งแต่เด็กเลยครับ จะเห็นว่าความรุนแรงมันเป็นระดับขั้น ไม่ใช่แค่มีกับไม่มีหรือปกติกับผิดปกติไปเลย
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากแบบกึ่งกึ่งกลางๆ แล้ว มีแบบแสดงออกร่วมกันเลยไหมคะ แบบว่าไม่มีใครยอมใครเลย
มีครับ อันนี้เรียกว่าการข่มร่วมกัน หรือ codominance ตรงนี้สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คืออลีลทั้งสองตัวจะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาเต็มที่พร้อม ๆ กันใน heterozygous โดยไม่มีการผสมกัน ไม่มีการลดทอนคุณสมบัติของกันและกันเลยครับ
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นหมู่เลือด ABO ใช่ไหมคะ ที่เรามีอัลลีล IA IB แล้วก็ I
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลย อัลลีล IA สั่งสร้างแอนติเจน A บนผิวเม็ดเลือดแดง อัลลีล IB สั่งสร้างแอนติเจน B ส่วนอัลลีล I เนี่ยไม่สร้างแอนติเจนชนิดใดเลย ความสัมพันธ์ของมันคือ IA กับ IB ต่างก็ข่ม I แบบสมบูรณ์นะครับ แต่ระหว่าง IA กับ IB ด้วยกันเองเนี่ย พวกมันมีความสัมพันธ์แบบข่มร่วมกันหรือ codominant
อ๋อ นั่นหมายความว่าคนที่มีจีโนไทป์เป็น IAIB จะไม่ใช่หมู่ A หรือหมู่ B แต่จะเป็นหมู่ AB เพราะว่าแอนติเจน A และ B แสดงออกบนเม็ดเลือดแดงพร้อมกันทั้งคู่เลย
ถูกต้องครับ
ส่วนถ้าเป็น IAIA หรือ IAI ก็เป็นหมู่ A IBIB หรือ IBI เป็นหมู่ B และ II ถึงจะเป็นหมู่ O แบบนี้ถูกไหมคะ
แม่นยำครับผม หมู่เลือด AB เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของการข่มร่วมกัน แสดงให้เห็นว่ายีนไม่ได้มีแค่แพ้กับชนะ หรือเด่นกับด้อยเสมอไป บางทีก็ทำงานร่วมกันได้แบบนี้แหละครับ
เหมือนเรากำลังค่อยๆ ปอกเปลือกหัวหอมเลยนะคะเนี่ย ยิ่งแล้วยังมีเรื่อง multiple alleles อีก อันนี้คือหมายถึงว่าในภาพรวมของประชากรทั้งหมด ยีนตำแหน่งเดียวอาจจะมี allele ให้เลือกมากกว่า 2 แบบหรอคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย แม้ว่าในคนคนหนึ่งจะมีอลิลสำหรับยีนนั้นๆ ได้แค่ 2 ตัวก็ตาม คืออันนึงจากพ่อ อันนึงจากแม่ แต่ในยีนพูลของประชากรทั้งหมดอาจจะมีอลิลที่แตกต่างกันสำหรับยีนนั้นๆ มากกว่า 2 ชนิดก็ได้ หมู่เลือด ABO ที่เราเพิ่งคุยกันไปก็เป็นตัวอย่างที่ดี เพราะมียีน I ถึง 3 อลิลคือ IA IB และ I อีกตัวอย่างที่เห็นบ่อยในตำราคือสีขนกระต่ายครับ ซึ่งถูกควบคุมโดยยีน C แต่มีถึง 4 อลิลในประชากรแน่ครับ คือ C ตัวใหญ่ อันนี้เป็น wild type ให้สีเทาเข้ม C แล้วก็มีตัวยกเป็น CH อันนี้เป็นชินชิล่าให้สีเทาอ่อน C แล้วก็ตัวยก H อันนี้เป็นฮิมาลายัน คือตัวขาวแต่ปลายจมูกหูหางดำ และสุดท้ายคือ C เล็กอย่างเดียว อันนี้คือ albino ขาวปลอดเลยครับ
โห มีตั้ง 4 แบบ แล้วมันข่มกันยังไงคะเนี่ย
มันมีการจัดลำดับชั้นการข่มกันครับ เรียกว่า dominance hierarchy หรือ allelic series ในกรณีนี้คือ C ใหญ่จะข่มทุกตัวเลยครับ C CCH CH C ส่วน CCH ชินชิลา ก็จะข่ม CH Himalayan กับ C เล็ก albino และ CH Himalayan ก็จะข่ม C เล็ก albino ซึ่งเป็นตัวด้อยสุด
ว้าว งั้นจีโนไทป์กับฟีโนไทป์ก็คงหลากหลายมาก ๆ เลยสิคะ
ใช่ครับ ทำให้เกิดฟีโนไทป์ได้หลายแบบเลย ตั้งแต่สีเทาเข้ม ถ้ามี C ใหญ่แค่ตัวเดียวก็พอ สีชินชิลา ถ้ามี CCH แต่ไม่มี C ใหญ่ สีฮิมาลายัน ถ้ามี CH แต่ไม่มี C ใหญ่หรือ CCH และสุดท้ายคือ albino ซึ่งต้องเป็น CC เล็กเท่านั้นครับ
โห ยีนเดียวแต่มีตัวเลือกเยอะขนาดนี้ทำให้ความหลากหลายในประชากรเพิ่มขึ้นมากเลยนะคะ ทีนี้ถ้ามองกลับกันล่ะคะ มีไหมคะที่ลักษณะเดียวแต่ถูกควบคุมโดยยีนหลายตัว
มีแน่นอนครับ และพบบ่อยมาก ๆ ด้วย เราเรียกลักษณะแบบนี้ว่า การถ่ายทอดลักษณะควบคุมโดยยีนหลายคู่ หรือ polygenic inheritance ลักษณะเหล่านี้มักจะเป็นลักษณะเชิงปริมาณ quantitative traits ที่มันมีความต่อเนื่องเป็นสเปกตรัม คือไม่ได้แบ่งเป็นกลุ่มชัดเจนแบบดอกม่วงกับดอกขาว แต่เป็นเฉดสี หรือระดับความสูง น้ำหนักอะไรแบบนั้นครับ
อย่างเช่น สีผิว ความสูง น้ำหนักในคนแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ ลักษณะพวกนี้แหละครับที่เห็นชัดว่ามันมีความต่อเนื่องมาก
แล้วทำไมการมียีนหลายตัวมาควบคุม มันถึงทำให้เกิดความต่อเนื่องได้ล่ะคะ มันทำงานยังไง
อธิบายง่าย ๆ คือ มันมีสิ่งที่เรียกว่า additive effect ครับ คืออัลลีลเด่นจากแต่ละยีน ที่มาควบคุมลักษณะนั้นๆ เนี่ย จะมีผลบวกสะสมเล็ก ๆ น้อย ๆ ต่อฟีโนไทป์ ยิ่งมีอัลลีลเด่นรวมกันจากทุกยีนมากเท่าไหร่ ลักษณะก็จะยิ่งแสดงออกไปทางนั้นมากขึ้นเท่านั้น เช่น ถ้าเป็นสีผิว ยิ่งมียีนสร้างเม็ดสีที่เป็นอัลลีลเด่นหลายตัว ผิวก็ยิ่งเข้มขึ้นเป็นลำดับขั้น หรือถ้าเป็นความสูง ยิ่งมียีนส่งเสริมความสูงที่เป็นอัลลีลเด่นมากก็ยิ่งตัวสูงขึ้น ผลลัพธ์คือมันทำให้เกิดเฉดหรือระดับของลักษณะที่หลากหลายต่อเนื่องกันไปในประชากร ซึ่งถ้าเราเอาข้อมูลมาพลอตมักจะเห็นการกระจายตัวเป็นโค้งรูประฆัง bell shape curve ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับการผสมสีเลยนะคะ ที่ยิ่งเราใส่สีเข้มลงไปทีละนิดๆ สีโดยรวมก็ค่อยๆ เข้มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ได้เปลี่ยนจากขาวเป็นดำทันที ตัวอย่างเรื่องสีเมล็ดข้าวสาลีที่เห็นในข้อมูล ก็น่าจะอธิบายหลักการนี้ได้ดีเลยที่มันมีเฉดสีตั้งแต่แดงเข้มไปจนถึงขาวเลย มาถึงประเด็นต่อมานี่ก็น่าสนใจมากๆอีกแล้วค่ะคำว่า pleiotropy ฟังดูเหมือนกับว่ายีนแค่ตัวเดียวแต่ต้องรับผิดชอบหลายหน้าที่หลายจ็อบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คิดไม่ถึงใช่ไหมครับว่ายีนตัวเดียวเนี่ยมันเหมือนกับสวิตช์ไฟตัวเดียว แต่พอเปิดปุ๊บ ไฟติดหลายห้องเลย นี่คือหลักการของ pleiotropy ครับ ที่ยีนเพียงยีนเดียว สามารถส่งผลกระทบต่อลักษณะฟีโนไทป์ต่างๆ ทั่วร่างกายได้อย่างน่าทึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าโปรตีนที่ยีนนั้นสร้างขึ้น มันไปเกี่ยวข้องกับหลายกระบวนการในเซลล์ หรือเป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อหลายชนิดในร่างกายครับ
มีตัวอย่างในคนที่เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีครับ มีหลายโรคเลยที่เป็นตัวอย่างที่ดี เช่น กลุ่มอาการมาแฟนซินโดรม อันนี้เกิดจากยีน FBN1 ผิดปกติ ซึ่งสร้างโปรตีนชื่อไฟบริลิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน พอโปรตีนนี้ผิดปกติ มันเลยส่งผลกระทบหลายระบบเลยครับ ทั้งโครงร่างทำให้รูปร่างสูง แขนขายาวนิ้วยาวผิดปกติ ระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่น ลิ้นหัวใจรั่ว เส้นเลือดแดงใหญ่ป่งพอง แล้วก็ระบบตา เช่น เลนส์ตาเคลื่อน เห็นไหมครับ ยีนเดียวแต่กระทบไปทั่วเลย
โห จริงด้วยค่ะ
หรืออีกตัวอย่างที่พบบ่อยก็คือโรคโลหิตจางชนิด sickle cell sickle cell anemia อันนี้เกิดจากยีน HBB ที่สร้างเบต้าโกลบินผิดปกติ ทำให้ฮีโมโกลบินผิดรูป เม็ดเลือดแดงเลยกลายเป็นรูปเคี้ยว ผลกระทบก็เยอะเลยครับ ทั้งโลหิตจาง การขนส่งออกซิเจนแย่ลงทำให้เกิดอาการเจ็บปวดตามร่างกาย อวัยวะอาจเสียหายได้
แสดงว่ายีนบางตัวนี่ความสำคัญมันสูงมากๆเลยนะคะ เพราะกระทบหลายระบบขนาดนี้ ทีนี้มีอีกคำที่ดูซับซ้อนไม่แพ้กันเลยค่ะ epistasis epistasis อันนี้คือการที่ยีนที่อยู่คนละตำแหน่งกันมาก้าวก่ายการทำงานของกันและกันเลยคะ เหมือนยีนตัวหนึ่งไปปิดสวิตช์การแสดงออกของอีกยีนหนึ่ง
ใช่แล้วครับ ใช่เลย เป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างยีนที่อยู่ต่างตำแหน่งกัน non-allelic gene interaction โดยที่ยีนตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า epistatic gene เนี่ย ไปมีอิทธิพลเหนือหรือไปบดบัง masking การแสดงออกของยีนอีกตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า hypostatic gene ให้ผลลัพธ์ฟีโนไทป์ที่เราเห็นออกมามันผิดเพี้ยนไปจากอัตราส่วนตามกฎของเมนเดลที่เราคาดหวังไว้นะครับ
แบบนี้มันก็เปลี่ยนผลลัพธ์ไปเลยสิคะ มีตัวอย่างไหมคะว่ามันเป็นยังไง
ตัวอย่างคลาสสิกที่มักจะยกกันก็คือ สีขนของสุนัขพันธุ์ Labrador Retriever ครับ คือมันมียีนกำหนดสีเม็ดสีหลักๆ อยู่ 2 แบบ คือยีน B ใหญ่ให้สีดำ B เล็กให้สีน้ำตาล แล้วก็มียีนอีกตำแหน่งหนึ่ง คือยีน E ซึ่งควบคุมการนำเม็ดสีไปสะสมที่ขน E ใหญ่คือสะสมได้ปกติ E เล็กคือสะสมไม่ได้ทำให้ขนกลายเป็นสีเหลืองไปเลย ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คืออัลลีล E เล็กเนี่ย เมื่อมันอยู่เป็นคู่ EE มันจะทำหน้าที่เป็น epistatic gene คือมันจะไปปิดไม่ให้ยีนสี B หรือ B แสดงผลออกมาที่ขน ไม่ว่าหมาตัวนั้นจะมียีนสีดำ B หรือยีนสีน้ำตาล BB ก็ตาม ถ้าจีโนไทป์เป็น EE เมื่อไหร่ ขนจะเป็นสีเหลืองเสมอครับ
อ้าวจริงเหรอคะ
ครับ ผลก็คืออัตราส่วนของลูกผสมในรุ่น F2 มันเลยกลายเป็น 9 ดำ BE 3 น้ำตาล BBE 4 เหลือง EE แทนที่จะเป็น 9 ต่อ 3 ต่อ 3 ต่อ 1 ตามปกติ
โอ้โห เข้าใจแล้วค่ะ ยีน E เล็กมันไปข่มยีน BB นั่นเอง
ใช่ครับ E เป็น epistatic ต่อ B
มีอีกตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือ Bombay phenotype ที่เกี่ยวกับหมู่เลือด ABO อันนี้คือยังไงนะคะ มันเป็น epistasis ในหมู่เลือดเราเหรอคะ
ถูกต้องครับ เป็นกรณีพิเศษที่น่าสนใจมาก คือปกติแล้วเนี่ย การที่เราจะสร้างแอนติเจน A หรือแอนติเจน B บนผิวเม็ดเลือดแดงได้ เราต้องมีสารตั้งต้นตัวหนึ่งก่อน ชื่อว่า H substance ซึ่งการสร้างสาร H เนี่ยถูกควบคุมโดยยีน H อีกตำแหน่งหนึ่ง คนส่วนใหญ่ก็มียีน H ใหญ่ ก็สร้างสาร H ได้ปกติ แต่มีคนกลุ่มน้อยมากๆครับ ที่มีจีโนไทป์เป็น HH คือเป็นยีนด้อยทั้งคู่ คนกลุ่มนี้จะสร้างสารตั้งต้น H ไม่ได้เลย
แล้วพอไม่มีสาร H จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ผลก็คือต่อให้คนคนนั้นมียีน IA หรือ IB อยู่ในร่างกายก็ตาม เอนไซม์จากยีนเหล่านั้น มันก็ไม่มีสารตั้งต้น H ให้ไปเติมน้ำตาลเพื่อเปลี่ยนเป็นแอนติเจน A หรือ B ได้ทำให้บนผิวเม็ดเลือดแดงของเขาไม่มีทั้งแอนติเจน A และ B เลย
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าตรวจเลือดออกมาก็จะเหมือนเป็นหมู่ O เหรอคะ
ใช่เลยครับ ตรวจเลือดตามปกติจะเหมือนเป็นหมู่ O เป๊ะเลย ทั้งที่จริง ๆ แล้วในระดับพันธุกรรม เขาอาจจะมียีน IA หรือ IB ซ่อนอยู่ก็ได้
ไม่น่าเชื่อ
นี่แหละครับ คือ Bombay phenotype ซึ่งยีน H เล็กเนี่ยทำหน้าที่เป็น epistatic gene ต่อยีน I IA และ IB ครับผม
โห ยิ่งฟังยิ่งทึ่งในความซับซ้อนนะคะ แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ เพราะนอกจากปัจจัยทางพันธุกรรมล้วนๆ แล้วเนี่ย ข้อมูลที่เราดูกันยังย้ำเรื่องอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม environmental influence แสดงว่ามีแค่ยีนอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอที่จะกำหนดลักษณะที่เราเห็นหรอกค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ อันนี้สำคัญมากฟีโนไทป์หรือลักษณะที่เราเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากพิมพ์เขียวทางพันธุกรรมหรือจีโนไทป์อย่างเดียวเท่านั้น แต่มันคือผลลัพธ์สุดท้ายของบทสนทนาหรือปฏิสัมพันธ์ ระหว่างยีนกับสิ่งแวดล้อม genotype plus environment plus phenotype สิ่งแวดล้อมสามารถเข้ามาปรับแต่งหรือกระตุ้น หรือแม้แต่ยับยั้งการแสดงออกของยีนได้หลากหลายรูปแบบเลยครับ ใจเลยครับ เช่น กระต่ายพันธุ์ฮิมาลายัน หรือแมววิเชียรมาศที่เราจะเห็นว่าขนของมันมีสีเข้มเฉพาะบริเวณปลายจมูก หู หางและก็เท้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
นั่นเป็นเพราะว่ายีนที่ควบคุมเอนไซม์สร้างเม็ดสี tyrosinase ของพวกมันเนี่ย มันไวต่ออุณหภูมิ temperature sensitive allele เอนไซม์นี้จะทำงานได้ดี สร้างเม็ดสีได้เยอะ ในที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่าส่วนลำตัว คือประมาณต่ำกว่า 33 องศาเซลเซียส บริเวณปลายๆร่างกายที่เย็นกว่า ก็เลยมีสีเข้มกว่าส่วนลำตัวที่อุ่นกว่าครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
หรืออีกตัวอย่างในพืชก็คือดอกไฮเดรนเจีย ที่สีของดอกไม้เปลี่ยนไปตามค่า pH หรือความเป็นกรดด่างของดิน ถ้าดินเป็นกรด ดอกจะเป็นสีฟ้า แต่ถ้าดินเป็นด่าง ดอกจะเป็นสีชมพู ทั้งๆที่อาจจะเป็นต้นเดียวกัน จีโนไทป์เดียวกันก็ได้
แล้วในคนล่ะคะ มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมคะว่า สิ่งแวดล้อมมีผลต่อโรคหรือลักษณะของเรา
ตัวอย่างที่สำคัญมาก ๆ และมักจะถูกยกมาพูดถึงเสมอก็คือโรคฟีนิลคีโตนูเรีย หรือ PKU ครับ คนที่เป็นโรคนี้มียีนผิดปกติทำให้ร่างกายไม่สามารถย่อยสลายกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ชื่อฟีนิลอะลานีนได้ ถ้าปล่อยไว้ฟีนิลอะลานีนจะสะสมในร่างกายแล้วก็เป็นพิษต่อสมองทำให้เกิดภาวะปัญญาอ่อนได้
ฟังดูน่ากลัวนะคะ
ครับ แต่นี่คือจุดที่สิ่งแวดล้อมเข้ามามีบทบาทสำคัญครับ ถ้าหากว่าเด็กที่เป็นโรคนี้ได้รับการวินิจฉัยตั้งแต่แรกเกิดเลย แล้วได้รับการควบคุมอาหาร ซึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่ง อย่างเข้มงวด โดยจำกัดปริมาณฟีนิลอะลานีนในอาหารให้น้อยที่สุด เขาก็จะสามารถเติบโตและมีพัฒนาการทางสมองได้ตามปกติ หรือใกล้เคียงปกติมากที่สุดครับ
โอ้โห นี่คือ Gene Environment Interaction ที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม คืออาหาร สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ คือฟีโนไทป์ของยีนที่ผิดปกติได้เลย
ใช่ครับ แสดงให้เห็นว่ายีนไม่ใช่ตัวกำหนดชะตากรรมแบบตายตัวเสมอไป สิ่งแวดล้อมก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง
พอพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมกับความไม่แน่นอนนี่ มันก็โยงไปถึงอีกสองคำที่น่าสนใจนะคะ คือ penetrance กับ expressivity สองคำนี้มันช่วยอธิบายอะไรคะทำไมคนที่มียีนเดียวกันถึงแสดงลักษณะต่างกันได้อีก
ใช่ครับ สองคำนี้สำคัญมาก ช่วยอธิบายความแปรปรวนที่เราเห็นได้แม้ว่าบุคคลเหล่านั้นจะมีจีโนไทป์ที่เกี่ยวข้องเหมือนกันก็ตาม เริ่มที่ penetrance ก่อนนะครับ คำนี้หมายถึงความน่าเป็นๆหรือคิดเป็นค่าร้อยละ ที่คนซึ่งมียีโนไทป์แบบนั้นๆ แล้วจะแสดงฟีโนไทป์หรือลักษณะที่เกี่ยวข้องออกมาจริง ๆ ถ้า penetrance ไม่ถึง 100%เราก็เรียกว่า incomplete penetrance ตัวอย่างเช่น โรคนิ้วเกิน polydactyly บางคนมียีนที่ทำให้เกิดนิ้วเกิน แต่กลับมีจำนวนนิ้วปกติ ไม่แสดงอาการออกมา แบบนี้คือ penetrance ไม่สมบูรณ์
อ๋อ คือมียีนแต่ไม่แสดงออก
ประมาณนั้นครับ ส่วน expressivity จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่แสดงลักษณะนั้นออกมาแล้ว คือ penetrant แล้ว expressivity หมายถึง ระดับความรุนแรง หรือความชัดเจนของการแสดงออกของฟีโนไทป์นั้นๆ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แม้จะมีจีโนไทป์เดียวกัน อย่างในคนที่เป็นโรคนิ้วเกินเหมือนกัน บางคนอาจจะมีแค่ติ่งเนื้อเล็กๆ ยื่นออกมา แต่อีกคนอาจจะมีนิ้วที่หกงอกออกมาเต็มรูปเลย ทั้งๆที่อาจจะเกิดจากยีนตัวเดียวกัน อันนี้เรียกว่า variable expressivity ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าแค่รู้จีโนไทป์อย่างเดียว ก็ยังทำนายฟีโนไทป์แบบเป๊ะๆ ไม่ได้เสมอไปนะคะ ต้องดู penetrance กับ expressivity ประกอบด้วย ว่ามันจะแสดงออกไหม แล้วถ้าแสดงออกจะรุนแรงแค่ไหน สรุปแล้วนะคะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม มันซับซ้อนกว่าที่เราอาจจะเคยคิดไว้ตอนแรกมากๆเลยค่ะ
แน่นอนครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยการถ่ายทอดลักษณะมันไม่ได้เป็นไปตามกฎง่ายๆของเมนเดลเสมอไปนะครับ มีปัจจัยมากมายเลยที่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมามันหลากหลายกว่าเดิมมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการข่มที่ไม่ใช่แค่เด่นสมบูรณ์อย่างการข่มไม่สมบูรณ์ หรือการข่มร่วมกัน
ค่ะ
การที่ยีนหนึ่งๆมีอัลลีลให้เลือกมากกว่า 2 แบบในประชากร หรือ multiple alleles ลักษณะที่ซับซ้อนซึ่งเกิดจากยีนหลายตัวทำงานร่วมกัน หรือ polygenic inheritance
อืม
ยีนเดียวแต่ดันส่งผลต่อลักษณะหลายอย่าง หรือ pleiotropy การที่ยีนต่างตำแหน่งกันมาโต้ตอบกัน หรือ epistasis
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ อิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากในการกำหนดฟีโนไทป์สุดท้าย รวมไปถึงแนวคิดเรื่อง penetrance และ expressivity ที่อธิบายความไม่แน่นอนและความแปรปรวนในการแสดงออกด้วยครับ ตารางสรุปต่างๆ ที่เราเห็นในข้อมูล อย่างเช่น Table 12.3 หรือ 11.4 ก็ช่วยย้ำให้เห็นภาพรวมของปัจจัยเหล่านี้ได้ดีเลยครับ ว่ามันทำให้ผลลัพธ์เบี่ยงเบนไปจากแบบแผนง่ายๆ ของเมนเดลได้ยังไงบ้าง
แสดงว่าฟีโนไทป์หรือสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราเห็น มันคือผลลัพธ์สุดท้ายอันซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ที่เกิดจากการผสมผสานกันระหว่าง พิมพ์เขียวทางพันธุกรรม กับการตกแต่งจากปัจจัยแวดล้อมรอบตัวเราค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
สำหรับความคิดสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ในวันนี้ก็คือ การทำนายลักษณะทางพันธุกรรม อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ แบบ1บวก1เท่ากับ2เสมอไปนะคะ เพราะลักษณะที่เราเห็นมันอาจจะเป็นผลมาจากเหมือนวงออเคสตราของยีนหลาย ๆ ตัวที่เล่นประสานกันบ้าง หรือบางทีก็ขัดกันบ้าง ภายใต้การควบคุมของวาทยากรคนสำคัญที่ชื่อว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ
โอ้ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ อาจจะกล่าวได้ว่าพันธุกรรมหรือจีโนไทป์เนี่ย มันเหมือนเป็นการกำหนดขอบเขตของความเป็นไปได้ หรือศักยภาพพื้นฐานที่เรามีติดตัวมา แต่สิ่งแวดล้อมจะเป็นตัวกำหนดว่า ภายในขอบเขตนั้นๆ เราจะแสดงศักยภาพนั้นออกมาณจุดไหน หรือที่เรียกว่าฟีโนไทป์นะครับ และจะแสดงออกมามากน้อยเพียงใด มันคือการเต้นรำคู่กันระหว่าง nature หรือพันธุกรรม และ nurture หรือการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมที่น่าค้นหาต่อไปอย่างไม่รู้จบจริง ๆ ครับ